ที่คลิปนี้ผมมาอธิบาย trait ทั้งหมดในเกม จะมีอะไรบ้างไปดู
บริการ Roblox map ต่างๆ ต้อง Nemo Shop
โอเคผมก็มาดูนะครับที่ trait นะครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ย อันที่ดีๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ สามารถเล่นได้แทบทุกอันเลยนะยกเว้น Intelligence อันนี้นะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันแรกเลยนะครับ Power Power นะครับจะเพิ่ม damage ของดาบของเรานั่นเองนะครับหรืออาวุธที่เราใช้นั่นเองนะครับมันก็จะมีขั้นๆไปก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ก็จะเพิ่มขึ้นตามขั้นของมันนะครับแล้วหนึ่งก็ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์และดาบที่ สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อไป Agility นะครับผมอันนี้ทำให้ตีไวขึ้นนะครับอันดับที่ หนึ่ง ก็ สองเปอร์เซ็นต์อันดับที่ สอง สี่เปอร์เซ็นต์และอันดับที่ สาม หกเปอร์เซ็นต์ส่วนอันนี้โฟกัสอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผมโฟกัสจะเพิ่ม skill damage นะครับระดับที่ หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ระดับที่ สอง สิบเปอร์เซ็นต์และระดับที่ สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อไปนะครับ Intelligence อันนี้เวลาฆ่ามอนนะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ดีนะครับไม่ต้องใช้นะต่อไป Fortune มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ซอมบี้ที่เราฆ่าเนี่ย drop เหรียญนั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะครับคือมันก็ไม่ได้ทำให้อาวุธดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็ได้เงินนะครับต่อไป Beat นะครับอันนี้ดีนะครับผมเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม Attack Speed สองเปอร์เซ็นต์ก็คือตีเร็วขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองและอย่างสุดท้ายอันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลย แล้วไปรับชมคลิปกัน
Prodigy นะครับเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มความเร็วในการโจมตีเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม skill damage เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เล็กน้อยด้วยนะครับก็ประมาณนี้ละกันเนี่ยครับผมสำหรับ trait ทั้งหมดในเกม